สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเหน่งพานุครับ
ผมนาถศรีหนาถครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนได้ตัวสวิตช์ Aruba มาใหม่นะครับ ชื่อตัว 6003 ซีรีส์เดี๋ยวเราจะมา unbox กันดูว่าในกล่องนี้จะมีอะไรบ้าง แล้วก็ไปดูฟังก์ชันฟีเจอร์ของ 6003 ซีรีส์กันครับ ครับหลังจากเปิดกล่องมาแล้วเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ผมเปิดมาปุ๊บ ผมเจอตัวสาย power นะครับ แล้วก็เจอคู่มือแล้วก็ USB นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวพระเอกของเราตัว Aruba 6003 Series ครับ ครับและนี่ก็คือตัว Aruba 6003 Series ที่เราแกะจากกล่องมานะครับ ตัว Aruba 6003 Series ตัวนี้เนี่ยมาด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Aruba ชื่อว่า Aruba OSCX ในส่วนของตัว Aruba 6003 Series นี้นะครับ เรามีพอร์ต Uplink ที่สามารถทำ Uplink ได้ตั้งแต่1 กิก 10 กิก 25 กิก จนถึง 50 กิกครับ
โอ้50 จิกเลยเหรอครับพี่เหน่ง
แน่นอนครับผม และสามารถทำได้ในพอร์ตเดียวกันด้วย
ซึ่งหมายความว่าผมซื้อไปเนี่ยรองรับอนาคต
ใช่ครับ
เติบโตได้เลย
ใช่ครับ
โอ้ครับผมครับผมนอกจากจะรองรับ uplink สูงสุดที่ 50 กิกะบิตนะครับพี่เหน่ง ตัวอุปกรณ์ตัวสวิตช์ของเราเนี่ยยังรองรับนะครับการจ่ายไฟผ่านสายแลนได้นะครับ สูงสุดนะครับ 60 วัตต์เลยทีเดียวครับผม
โอ้โห อย่างนี้มันก็รองรับอุปกรณ์ได้หลายประเภทเลยสิครับ
ได้ครับ ได้หลายรูปแบบเลยตัวอย่างเช่นพวก Access Point นะครับพวก
อือฮึ
CCTV พวก IP Phone ต่างๆ หรือว่ารวมทั้งพวก Printer นะครับผม
ครับแล้วในส่วนของตัวคอนเซปต์การใช้งานของตัว Aruba 6003 Series นี้นะครับ ยังคงคอนเซปต์ง่ายๆ สไตล์ Aruba เหมือนเดิมเลยครับ โดยผ่านช่องทางอะไรบ้างครับน้องนาฏ
ครับผมช่องทางการจัดการตัว Aruba CX
ครับ
นะครับผมสามารถทำผ่านได้ผ่านตัว Web Based Interface นะครับผมหรือว่าผ่าน
ครับผม
Command Line Interface ก็ได้นะครับ
ครับผม ครับผม โอ้อย่างนี้นี่อุปกรณ์ตัว 6003 ซีรีส์นี่ก็เหมาะตั้งแต่องค์การขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่เลยสิครับ
ใช่ครับ
ครับและสำหรับในส่วนของตัว Aruba 6003 Series ตัวนี้นะครับรองรับการทำงาน Stack ด้วยเทคโนโลยีของตัว VSF Virtual Switching Framework ได้สูงสุดถึง 10 ตัวเลยนะครับ
โอ้10ตัวเลยครับพี่หนึ่ง
ใช่ครับผม
หมายความว่าผมซื้ออุปกรณ์ไป10ตัวเนี่ยผมสามารถบริหารจัดการในรอบเดียวได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
โหดีมากๆเลยครับ
และความพิเศษของตัว Aruba 6003 ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะว่า Aruba 6003 เองเขาแถมตัว USB dongle เข้ามาเพื่อใช้ config แทนสายคอนโซลครับ เพียงแค่เสียบ USB dongle เข้าที่หน้าเครื่องรอไฟติดนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธด้วยมือถือนะครับ แล้วก็เปิด Aruba Application ชื่อ Aruba CX ขึ้นมา เราก็สามารถที่จะ config ผ่านตัวแอปพลิเคชันนี้ได้เลย รองรับทั้ง iOS และ Android ครับ และที่สำคัญนะครับ Aruba 6003 Series นี้รับประกันแบบ Limited Lifetime Warranty ครับ ถ้าคิดถึง Aruba
และการบริการที่เป็นเลิศ
ให้นึกถึง IT Green ครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลมายัง
IT Green ครับ
IT Green ได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับน้องนาฏ
ได้ทั้งช่องทางเว็บไซต์ IT Green นะครับผม Facebook Fanpage ครับ แล้วก็ Line Official
ครับ